ครับผมกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ผมต้นลาม่าครับฝากกดไลค์กด sub ตะไคร้กดยูอ่ากดติดตามนะพี่นะกดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่ใน YouTube นะครับพี่ช่องต้นลาม่ารวมพระเครื่อง นะจ๊ะมาครับพี่ อ่าลืมบอกไปครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก นะเบอร์นี้เหมือนเดิมจ้า เพิ่มเติมไม่เคยเปลี่ยนนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวมาดูกันองค์แรกเลยพี่องค์แรกก่อนนะราคาแบ่งปันเลยพี่นี่ครับ ครับเพิ่งได้มาใหม่เลยพี่เพิ่งได้มาเลยพี่นี่ครับหลวงปู่ทวดครับพี่นี่ครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยพี่เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่สุดยอดครับแล้วได้มาแค่องค์เดียวด้วยพี่ นี่เราเพิ่งได้มาพี่สดๆร้อนๆเลยวันนี้ครับพี่นี่ครับ นี่ครับ ที่ได้มาไม่แพงเท่าไหร่ปกติขายเก้าร้อยพี่เขาก็ที่ได้มาครับอันนี้พี่นะผมขายเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทครับพี่มึงได้มาไม่แพงเนาะขายตามทุนพี่อันไหนได้มาแพงก็ขายแพงครับเจ็ดร้อยบาท ไปทางทุกรายการบวกห้าสิบบาท ผมมีพระเครื่องครับพี่นี่ครับ พระติดงานประกวดพี่นะอันนี้จังหวัดพิษณุโลกนี่พระพุทธอ่า อะไรวะลืม เนื้อชินเงินพระมเหสวนนี่กูวัดพระศรีรัตนรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีอันนี้งานประกวดที่พิษณุโลกครับเมื่อเดือนนี่ครับเอ้ยแม่พูดมัวไปทั่วผมอะ งานประกวดนี่ครับที่ท็อป ท็อปสิงห์บุรีพี่นี่ครับท็อปพลาซ่าสิงห์บุรี นี่ครับพี่ เนื้อชินเงินนะพี่นะตามซอกเนี่ยพี่เห็นไหมยังมีประหลอดให้เห็นเลย สวยงามโคตรสวยแชมป์เลยพี่นี่ครับพี่ นี่ครับพี่อันนี้เป็นอ่า นี่ครับพี่ ให้ดูองค์พระนะ นี่ครับพี่ นี่ครับ ดูองค์พระนะพี่นะ สวยมาก สวยมากเนี่ยเอาราคาแบ่งปันเลยพี่ แบบราคาแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋านี่ครับ นี่ เนื้อชิ้นเงินพี่ดูองค์จริง สวยงามเห็นไหมจะมีประหลอดวิ่งตามซอกให้เห็นนะพี่สวยงามมากเนื้อชิ้นเงินจ้านี่เสียงตรงเลยพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่หลังเป็นนาคปกนี่ครับพี่สุดยอด เขาเรียกว่าสวนตรงนี่ หลังเป็นนาคปกน่าใช้มาก น่าใช้มากครับพี่น่าใช้ที่สุดเลยนี่ครับพี่ติดที่หนึ่งงานท็อปสิงห์บุรีเนื้อชิ้นเงินจ้ะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่สุดยอดครับพี่นี่ครับ สุดยอดครับพี่ ที่หนึ่งนะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวเนี่ยอยากขาย เอาสองพันพอ สองพันบาทพี่สองพันบาท อยากขายมากขายสองพันบาทครับพี่ มาครับอันนี้ครับพี่ นี่อันนี้พระกำแพงเพชรติดงานประกวดกำแพงเพชรนะพี่ พี่ดู จะมีแร่มะขามวิ่งเล็กๆเล็กๆกันมาพี่อันนี้ติดที่สองนะนี่ติดที่สอง นี่ครับ นี่พระกูก็จะมีบิดตรงนี้นิดนึง นี่ครับพี่ อันดับสองนี่ครับพี่กูวัดทุ่งเศรษฐี มีกระหนกนี่เห็นไหมนี่ครับพี่นี่ นี่ครับ ดูองค์พระนะ นี่ครับ อยากขายอยากขายจ้า พระกำแพงเพชรติดงานกำแพงเพชรนะพี่ หนึ่งในเบญจภาคีพี่นี่ครับ ดู นี่ครับพี่สวยงามมากสวยงามตามรูปเลยพี่นี่ครับ นี่ติดที่สองพี่งานกำแพงเพชรนี่ครับพี่ สุดยอดนี่ครับติดที่สองงานกำแพงเพชรครับพี่ เนื้อเนียนละเอียดตาเลยพี่นี่ครับ นี่ เนื้อดินกองเลยพี่นะสุดยอดจ้าสุดยอดจ้าพี่ติดที่สองครับ ติดที่สองเอาสองพันบาทหนึ่งในเบญจภาคีนะพี่นะหนึ่งในเบญจภาคีนะพี่นะสองพันบาทจ้ะพี่ เท่าไหร่สองพันบาทนี่ครับพี่ นี่ครับกระดูกกรามช้างจับเงินจับเงินพี่นี่ครับมีด มีดหมอนี่ครับพี่ มีดหมอหลวงพ่อกวยจ้า หลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋านี่กระดูกกรามช้างนะมีดหมอหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าสวยสดและงดงามพี่นี่ครับหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าผมเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้าปลายทางบวกห้าสิบบาททุกกล่องทุกกล่องนะทุกกล่องครับพระโอนเงินสดพี่ ไม่ต้อง เสียอะไรมากโอนเงินสดนะผมส่งให้ฟรีนี่ครับ นี่ครับพี่อันนี้ลิงจับหลักไม้คูนะนี่ลิงจับหลักนะพี่นะ ไม้คูนะหลวงปู่ดิ่งพี่หลวงปู่ดิ่งนี่ครับ ลิงจับหลักหลวงปู่ดิ่งพี่ไม้คูจ้า ไม้คูจ้าพี่ไม้องค์ครูหรือไม้คูจ้า ไม้คูหลวงปู่ดิ่งจ้าพันสองร้อยบาทหนึ่งพันสองร้อยบาทหนึ่งพันสองร้อยบาทนะจ๊ะ นะจ๊ะเจ้าขาสวยงามมาก ดูดีกว่าพี่ พระนางพญากระบวงเคลือบพี่หลวงพ่ออั้นวัดพญาต พร้อมตลับแบบนี้เลยเอาหกร้อย หกร้อยจ้ะ หกร้อยจ้ะพี่หลวงพ่ออั้น หกร้อยจ้า โอ้โหนี่พี่ นี่ พระพิฆเนศหลวงพ่อเงินพี่ search เข้าไปดูเลยนะพระพิฆเนศหลวงพ่อเงินอันนี้เนื้อสำริดนะพี่นะนี่ออกสำริดเงินเลยพี่นี่ครับสุดยอด นี่โชคลาภชั้นหนึ่งเลยพี่นี่ครับ พระพิฆเนศหลวงพ่อเงินครับนี่ออกสำริดเงินนะพี่องค์เนี้ยผมเอาหกร้อย หกร้อยจ้ะ อันนี้พระสังกัจจาย หลวงพ่อเงินพี่พิมพ์มีเอี้ยมยอดนิยมนะเนี่ยพิมพ์มีเอี้ยมนี่เขาเรียกมีเอี้ยม นี่ มีเอี้ยมจ้ะ พระสังกัจจายหลวงพ่อเงินพิมพ์มีเอี้ยมจ้ะพี่จ๋า นี่ นี่ สุดยอดครับพี่ องค์นี้ผมเอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้ะพี่ มาหันดูพ่อเงินกันต่อนี่ครับพี่อันนี้องค์นี้นะ องค์นี้วัดห้วยเขนพิมพ์เอ สวยงามมาก นี่ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์เอ นี่ ครับพี่ นี่วัดห้วยเขนเลยพี่สวยที่สุดเลย พิมพ์เอนะพี่นะ วัดห้วยเขนพิมพ์เอจ้ะพี่ หกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทจ้า หลวงพ่อทองวัดเขากบ พระสายเหนียวแห่งเมืองนครสวรรค์ นี่ หล่อโบราณเก่าๆมีพายเงินขึ้นนะโคตรเก่าโคตรสวยเลยพี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับผมเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองวัดเขากบหกร้อยบาทหกร้อยบาทโอ้โห นี่พระกิ่งพระกิ่งหมุดทองนี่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 แบบนี้เลยพี่ตามรูปแบบนี้นะพร้อมตลับ นี่เอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ สวยงามมากพี่นี่ครับ นี่เห็นไหม โหสวยมากเลยพี่ มีสง่าราศีดูแล้วสวยสดงดงามพี่พร้อมตลับเลยพี่นี่ครับผมเอาเก้าร้อยบาทจ้ะคุณพี่ พระองค์นี้สุดยอดในความสวยงามอีกหนึ่งองค์จ้าผมเอาเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มีรูปถ่ายหลวงพ่อท่าเพิ่งได้มาใหม่มาบ้านมาได้หลายองค์เลยพี่ นี่ครับพร้อมสีผึ้งนี่ด้านหลังเป็นสีผึ้งสีเขียว หลวงพ่อทาบหลวงพ่อทาบนี่ครับ หกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ครับพี่ พระหูยานนี่ครับพี่กุลบุรีเนื้อทองรูปบวบนี่ นี่ครับพี่ เอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากหกร้อยบาทจ้ะคุณพี่หกร้อยบาทนะ โอ้นี่ครับ อันนี้นี่ครับนี่ก็เนื้อทองรูปบวบ นี่ครับพี่ นี่เป็นพระปุหนังนะกรุพุทธไทยสวรรค์อยุธยาสั่งนับดาบ สำนักดาบนี่นี่พี่สั่งนักดาบอันเรื่องชื่อนี่ครับพี่ยุคสมัยอยุธยา กุพระพุทธไทยสวรรค์จ้า นะจ้าพี่จ๋านี่สองหน้าด้วย องค์นี้สองหน้าด้วยนะพี่นะสวยงามมากพี่นี่องค์นี้สองหน้าด้วยนะพี่องค์นี้สองหน้าจ้ะพี่ นี่ครับสองหน้าเอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ครับนี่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  พระหูยานพี่องค์นี้ยังไม่ได้ประกวดนะเนี่ยฮะเขาก่อนแบบนี้ผมได้มาส่งประกวดอะเป็นรางวัลเลย นี่กุใหม่นะพี่นะศูนย์แปดนะ กุใหม่กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีปีกุใหม่แต่กุเมื่อปีศูนย์แปดเนื้อชินเงินนี่ประหลอดจะมีวิ่งให้เห็นบ้างเห็นไหมพี่นี่ครับ นี่ นี่ตามซอกประหลอดเห็นเนี่ย นี่ครับ กุใหม่กุปีศูนย์แปดจ้านะจ๊ะพี่จ๋าเอาหกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยครับพี่ อันนี้เหรียญ เหรียญครับพี่เหรียญอาจารย์เฮงเหรียญพระพรหมสีหน้าอาจารย์เฮง นี่ครับ นี่ครับพี่อาจารย์เฮง นี่ครับด้านหลังมีจานนะพี่นะ สุดยอด เหรียญอาจารย์เฮงจ้ะพี่ โหด้านหลังจานเต็มสูบเลยพี่ สุดยอด ผมเอาหกร้อยพี่เหรียญพระพรหมอาจารย์เฮงครับหกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยนะครับพี่และเหรียญหน้าแก่จ้าหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานี่ครับ นี่ครับพี่ หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาจ้า ผมเอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ ผมมีเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะพี่ แบบนี้เลยครับเต่าเก่าๆมีสะดือ มีสะดือเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะพี่ หกร้อยบาทหกร้อยบาทหกร้อยบาท อันนี้ครับพี่เป็นเต่าวัดอนงสวยนะองค์นี้ครับ องค์นี้สวยมาก องค์นี้สวยมากครับพี่ สวยมากครับพี่ปิดตาวัดอนงอย่างสวยเลยครับพี่สวยสุดๆวัดอนงผิวปีกแมงทับหกร้อยบาทนะพี่ หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้เหรียญหล่อโบราณออกวัดนางสาวพี่ชลบุรีแถวเนี้ยนะ นี่ออกวัดนางสาวน่าใช้มาก นี่ครับหลวงพ่อแก้ววัดนางสาว นี่ หกร้อยจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ นี่ครับผมมีรูปถ่ายอาจารย์เที่ยงรูปถ่ายมีประหลอดอาจารย์เที่ยงอุ้ย นี่ครับพี่ อาจารย์เที่ยครับรูปถ่ายเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยพี่หลังยันจ้ะ อาจารย์เที่ยงครับหกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะ ผมมีรูปถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ มีประหลอดนะพี่ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดให้คอครับหกร้อยจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทจ้ะพี่ ผมมีครับพี่หลวงพ่อสวงวัดตาชีประขาวหายเป็นรูปถ่ายเลี่ยมเงินนี่ นี่ครับเลี่ยมเงินครับพี่เลี่ยมเงินนะผมเอาหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทครับพี่หลวงพ่อสวงจ้าหนึ่งพันบาทจ้ะคุณพี่ แล้วผมมีสมเด็จนี่ครับ สมเด็จนะหล่อโบราณหลวงพ่อสวงวัดตาชีเอ้ยวัดชีประขาวหาย นี่ครับ หล่อโบราณจ้ะพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะครับ อี พี นี้ผมก็ต้อง กราบสวัสดีครับเช่นเคยนะพี่นะพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปจ้า